สวัสดีค่ะ มาพบกับแตงแล้วก็สเนลอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา unbox ตัวตะเกียง แอล อี ดี ตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะคะ จะเป็นของยี่ห้อ Barebone นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Railroad Lantern นะคะ ตัวนี้ค่ะเราก็เพิ่งได้มานะคะ คือแบบเป็นไอเทมที่แบบว่าสาวๆเนี่ยควรมีมาก เพราะว่ามันสวยมาก แล้วคือแบบเราเห็นครั้งแรกคือชอบเลย มันดูแบบวินเทจมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะคะ ว่าข้างในเขามีอะไรมาให้บ้าง นี่ค่ะ ข้างในมันก็จะมีเป็นตัวตะเกียงนะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะคะ แล้วก็จะเป็นคู่มือมาให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่มาให้นะคะ เป็นก้อนแบบนี้ รุ่นนี้มันจะไม่ต้องใส่ถ่าน มันจะเป็นตัวแบบชาร์จแบตเอานะคะ ซึ่งดีมากอะเราว่ามันประหยัดค่าถ่านไปได้เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราลองมาใส่ถ่านตัวนี้กันดูนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะใส่ถ่านอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ่านมันก็จะมีสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งเป็นสีดำ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นสีทอง อันเนี้ยเราต้องเอาด้านสีดำลงข้างล่างนะคะ แบบนี้ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาด้านสีทองไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็หมุนเข้าไปข้างในเลย ให้มันลงล็อกอะค่ะ มันจะมีแง่งอยู่ตรงล็อกของมันนะคะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เราก็หมุนปึ๊กตามไอเนี่ยค่ะ ตามเข็มนาฬิกาเลย มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ โอเค อันนี้เราใส่ถ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลองมาเปิดดูความสว่างกันนะคะ นี่หมุน โอ้ <laughs> สวยอ่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเราเปิดสุดแล้วนะ วิสว่างอยู่นะ นี่เนี่ยอ่ะมันจะเป็นแบบไม่มีระดับแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะไรของมันนะ ก็คือแบบหมุนเร่งหลีอะไรเงี้ย ตามมือเราเลย ก็คือปึ๊กเดียวคือปิด แล้วก็นี้เปิด แล้วก็ปรับความสว่างตามแบบนี้เลย อันเนี้ยสุด อันเนี้ยคือสว่างที่สุด มันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ลูเมนนะคะ เท่าที่หาข้อมูลมานะ แต่ไม่รู้ว่า สองร้อย ลูเมนเนี่ยมันคือมันสว่างแค่ไหนเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองเอาไปใช้จริงก่อน แต่ว่าเราว่ามันเป็นไอเทมที่ควรมีเลยอะ มันสวยอะ มันแบบ มันดูวินเทจมาก อันเนี้ยก็เอาไปแขวนที่เสาตะเกียง หรือว่าเนี่ยตั้งบนโต๊ะกินข้าวอย่างนี้ก็ได้อยู่นะตอนกลางคืน แต่ว่าถ้าถ้าถามว่ามันแบบมันสว่างแบบครอบคลุมขนาดนั้นไหม เราว่าก็ยังไม่ค่อยนะ แต่อันนี้ความสว่างสุดอะ ถ้าเราเปิดสุดนะคะ ในเนี้ยมันบอกว่าจะเปิดได้ต่อเนื่องประมาณ สามชั่วโมงครึ่งถึง สี่ชั่วโมงนะคะ ส่วนถ้าไฟหรี่อะได้ประมาณ ร้อยชั่วโมงเลยอันเนี้ย แล้วก็ชาร์จไฟเนี่ยใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ ก็ยังไงก่อนออกไปแบบไปแคมป์อะไรเงี้ยเราก็ชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จที่เขาให้มานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเสียบกับไอตัว power bank ดูนะว่ามันจะเสียบได้ไหม เผื่อแบบว่าเราแบบไม่สะดวกที่จะเสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พก power bank ไปดู ได้ อ่าโอเค อันนี้ค่ะมันจะมีจุดบอกระดับอยู่ ตัวนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่จุด แล้วก็ถ้าเกิดว่าเต็มอ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นครบสี่จุดเลยแบบนี้นะคะ ก็โอเคนะ ชาร์จกับ power bank ก็ได้ เผื่อแบบใครไม่สะดวกที่แบบชาร์จกับไฟบ้าน แล้วก็พก power bank ไปด้วยอันนึงก็ใช้งานได้ นี่ค่ะ ชาร์จไปด้วย ชาร์จไปด้วย เปิดไปด้วยก็โอเคเลย นี่ สวยงาม อันนี้สีที่เราได้มาจะเป็นสีเขียว olive นะคะ แล้วก็ตรงโคมตรงนี้มันจะเป็นสี silver แล้วก็มันจะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีดำ แล้วก็ตัวโคมตัวนี้มันจะเป็นสี copper นะคะ อันนี้เราได้มาในราคา สองพันหกร้อย บาทนะคะ ก็เราว่ามันควรเป็นไอเทมที่ควรมีจริงๆสำหรับสาวๆนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะ ตัวนี้ใช้ง่ายด้วยชาร์จแบต เราชอบตรงที่มันชาร์จแบตได้นี่แหละ ไม่ต้องแบบเปลืองซื้อถงซื้อถ่านไปเปลี่ยน แล้วก็แบบถ่านหมดขึ้นมาก็ต้องไปหาซื้ออีกเนาะ อันนี้ใช้ง่ายค่ะ ยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ Barebone ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่กำลังมองหาตะเกียง แอล อี ดี มาใช้กันนะคะ ตัวนี้ถ่ายรูปสวยแน่นอน แล้วก็มันวินเทจมาก ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ สวยอ่ะ ต้องมีแล้วแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สเนล บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่เราลองเปิดตอนกลางคืนดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ